โอ้ยนับไปนับมาคนนับได้300กว่าเลยหลง ได้เช่าไปเลย นับคนเราจะได้เท่าไหร่นะ มันยุ่งว่านั้นยุ่งนี่แหละ เลยหลงไปเลย พากันประนมมือบูชาพระเจ้าน้อมใจเอาท้อใส่เจียน ยกจิตยกใจระลึกถึงไม่มีอะไร สำคัญกว่าพระพุทธเจ้ามีนั้นการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นการสำคัญมาก ก็มาวันนี้ก็มาจากพระพุทธเจ้าทางนั้นล่ะ มาวัดวันสำคัญวันเข้าพรรษาออกพรรษา มีนั้นก็ดีมีนั้นแต่พากันน้อมจิตน้อมใจ การบูชาพระพุทธเจ้าเพราะปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ท่านจำแนกแจกธรรมให้เพื่อสัตว์โลกลองคิดดูดิ เพื่อโลกเราต่อได้ร่มเย็นเป็นสุขผู้มีธรรมผู้มีศาสนาโอทิศโจรกุศล ให้อะไร ให้ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ 10,000 บาท 10,000 บาท อันนี้ลงชื่อ นอง อะไรเรื่องพร้อมครอบครัว 10,000 บาท แสดงว่า แล้วนับเรารวมกันเนอะ เขียนไว้แล้วบ่ เขียนไว้แล้วบ่ 10,000 บาท 100,000 ไหว275,150 บาท เขียนไว้ รวมยอด ประกาศรวมยอดทั้งหมด แยกประเภทด้วย ผู้ใหญ่ใหม่ว่างไรล่ะผู้ใหญ่ใหม่ไม่เคยปรากฏนะ ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยปรากฏ ผู้ใหญ่บ้านนี้ปรากฏ ผ้าป่า ผ้าป่ากลาง ผ้าป่าเข้าพรรษาละผู้ใหญ่ดีแล้ว ไม่ก็ นับไปนับ เงินเข้าบัญชีนะ 275,150 บาท ก็นองกูก็นองโยธาอะไรเดี๋ยว อะไรกูก็นองและครอบครัว10,000 แล้วก็รวมยอดเอก ถวายพระเอกเนี่ย แยกเป็นถวายพระก็แล้วแยก คณะทั้งกรุงเทพเข้าบัญชีให้ คณะกรุงเทพเข้าบัญชีพระป่าเข้าพรรษา โอ้ ไม่ผิดหรอก ใกล้รับพระป่าเอาทำก่อน ยกไปก้าวเท้าใส่เสียน เข้าพรรษาปีนี้ได้บำรุงพุทธศาสนา บ้านนาคำแคน ทั้งอำเภอศรีวิไล ตำบลนาแสง มีใครมีนายกมาหรือเปล่าตำบลนาแสง มีใครตัวแทนนาแสงมา สำหรับเรา เงินเข้าบัญชีให้ เขาบอกประกาศผ้าป่า ได้ จำนวนทั้งหมด สำหรับเข้าบัญชีนะเนี่ยนะผ้าป่า50 บาทเนี่ยอันนี้เงินเข้าบัญชี ตัดเติมยอดที่เข้ามันน่าจะได้300,000นะ300,000เลยไม่เป็นไร ถ้าได้300,000ก็เป็นครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ละ พุทธ พระพุทธพุทธ นะอันนี้ ไป นี่เขาอันนั้นเลย ถวายจำนำเข้าพรรษา แล้วก็ ถวายพระป่าพร้อมกันไปเลยเป็นอันนี้แต่ บอกพระป่าแล้วบอกว่า พร้อมโดยจตุปัจจัยก็พอ พร้อมโดยจตุปัจจัยก็พอนั่น คณะพระป่า อะไร ทอ ถอทอยอสมทบ พระป่า อ้าวร่วมแล้วว่าร่วมยอดแล้วบอกใครจะร่วมยอดพระป่า ใครจะร่วมยอดพระป่าอีกไม่เคยปรากฏมาเด้อ ปีนี้ปี2567นะ รวมยอดปีมีพระป่า มีพระป่า เข้าพรรษามีพระป่าไม่เคยปรากฏมา เกิดมาในวัดนี้ไม่เคยปรากฏพระป่าวันนี้เนี่ย นี่พากันมีความสำนึกระลึกกันว่า พระป่านี้วันเข้าพรรษา2567รวบรวมกัน บำรุงพุทธศาสนาอันนี้แหละ รับถ่ายทอดพุทธศาสนาสืบทอดพุทธศาสนา ใครจะรวบรวมก็รวบรวมเลย ใคร มาอยู่นี่ใครเคยปรากฏแล้ว พระป่าวันเข้าพรรษาใครเคยปรากฏแล้ว ไม่เคยมีใช่ไหม นั่น ปีนี้จะเป็นปีปรากฏเป็นสำคัญ พระป่านี้เพื่อบำรุงพระศาสนา รับถ่ายทอด พระศาสนาสืบทอดพระศาสนา อันนี้เป็นไม่ต้องมี ทรง มีพระป่า มีพระป่ามีอะไรการทำบุญสักบางสักคนมีหลายอย่าง แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นมา ปีนี้ ดูดิคิดดูดิ ปรากฏขึ้นมา ไม่เคยปรากฏเลยแม่ว่าพาภูทอกเคยปรากฏแล้วว่า วันเข้าพรรษาวีพระป่า ใครปรากฏขึ้นมาแล้วยังไม่เคยมีนะนั่น ปีนี้ถือว่าเป็นการสำคัญ บันทึกไว้ก็ได้ปรากฏว่าภูทอก มีพระป่าวันเข้าพรรษา เราก็บอกคณะทางกรุงเทพ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิ อัจเชกังลัตตินดิวังอุโปสถาวเสนะสาธุกังกัตวาอัปมาเดนะรักขิตปานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อับรหมจาริยังเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ วิกาลโภจนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัจจกีตวาดิตวิสุกดัสนะมาลากันทะวิเลปนะภารณมันดนะวิโภสนัทธานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> ชามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิหังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มีอัตถังอัฏฐะคือว่าแปดอัฏฐะแปดรักษาศีลแปดแปดข้อ พวกรักษาศีลห้ากายพากันเข้าใจ ในศีลห้าเข้าใจในศีลแปด ในนั้น ไหนๆพวกจะอยู่วัดรักษาศีลแปดยกมือดิ หลายวันไหน ยกมือพวกจะอยู่วัดรักษาศีลแปด โอ้ยบ่ได้พอ100 คน ตาย รักษาศีลห้า ของห้าอย่าง รักษาที่ไหนกายวาจาใจ นั่นแหละให้เรียบร้อยศีลห้า ผู้มีศีลห้า ไปสถานที่ใดก็ เป็นธรรม ผู้มีศีลห้ามีการสำคัญมาก คนเราเกิดมาสมประกอบ เพศหญิงเพศชายสมประกอบ อวัยวะเพศสมประกอบไม่วิกลมไม่วิการ คือของศีลห้านี่แหละไปจากศีลห้านี่แหละ ไปรักษาศีลห้าไม่สมประกอบยอม วิกลมวิการ นั้นการรับศีลให้เข้าใจ บอกก็จะบอกประกาศศีลแปดแล้วก็ถ้ารับศีลห้าจบแค่ศีลห้า ศีลแปดไม่ต้องว่าไปตั้งใจน้อมบูชาเอา ตั้งจิตตั้งใจ ให้ระลึกกับการ น้อมจิตน้อมใจบูชาพระเจ้า เพราะศีลอันนี้เป็นปัญญาออกมาจาก การปฏิบัติธรรมออกมาจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ทั้งนั้น เรื่องศาสนานี้ไม่ได้มาจากที่อื่นเลย เหตุนั้นคนเราสถานที่ใดมีศาสนา สถานที่นั้นย่อมมีความสมัครสมานมีความกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีปองดองซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเจือจานซึ่งกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันผู้มีศีลผู้มีศาสนา นี่เป็นการสำคัญ ทุกอย่าง รวมจิตรวมใจกันนั่นศีลผู้มีศีลมีธรรม ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ พวกละอาหาร จะแจกอาหารไป อาหารสำหรับอาหารไปไว้โรงทานนี่เด้อ บ่ต้องเอาไปพ้นน่ะเอาไว้นี่ ไปเลี้ยงกันตรงนี้ ข้าวต้มขนม เอาลงไปตรงนี้ล่ะ โรงทานนี่ล่ะ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมา ดูเอง ภูทอก กี่ปีแล้ว เคยปรากฏไปพระป่าเข้าพรรษา ไม่เคยปรากฏนะนั่น รับป้อนก่อนไล่ให้ป้อนให้ป้อนแล้วจะรับป้อนจะแจกอาหาร พวกอะไรก่อนแล้วจะ แล้วก็ ทำวัดไหว้พระ นั้นกัน2 โมงเช้าละ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากาลังเอวเมไวโตเดนัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังโตมังคิปะเมวัจเมจตุสัพเพปเรนโตสังกัปปา จันโดปันนาลาโสยาธามณิโชติ ราโส ยาธา อาโลโก เวนะ ไม่พากันทำวัดก่อนบ่ แจกอาหารยังรับพรหรือรับพรก่อน รับพรก่อนแล้วพากันทำวัดก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้ จะเก็บพร้อมไปกับแจกอาหารเลยรับพรหน่อย ทำวัดไปพร้อม แว่นตาใคร อันนี้ของใคร เอาอย่างนี้เนาะ รับพรก่อนแล้วยอดแล้วยังรวมแล้วจะประกาศ รับพรแจกอาหาร แล้วก็พากันทำวัด รับพรแล้วทำวัดก่อนจึงหนียังสมบูรณ์สมประกอบ จะ2 โมงแล้วรับพรแล้วทำวัด พากัน